กระจาบคู่นี้หลังบ้านผมที่ผมเคยเล่าว่ามันทำรังแยกแล้วมีเมียที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันคลิปนี้ผมไม่ได้ลงนะครับ ก็ถ่ายเก็บไว้วันนี้มีโอกาสเลยเอามาลงนะครับผม
ส่วนอันนี้คู่เก่าเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็เลี้ยงลูกครับผม นี่ครับท่านผู้ชมดูดูหน้าตานะครับ มันจะต่างจากตัวที่ เจ้าตัวเนี้ยได้ได้คู่ใหม่นะครับ นี่แหละครับ เจ้าตัวนี้นะครับ อันนั้นคือ ที่เขามีลูกแล้วนะครับผม อันนี้มาทำรังแยก แล้วก็ได้ตัวเมียใหม่นะครับผม ตอนนี้กำลัง ทำรวงที่มันจะยาวๆลงมานะ ส่วนข้างหลังเป็นถุงวางไข่นะครับ ทีแรกจะโบสองสองรูนะครับผม พอตัวเมียอีกตัวเลือกก็เริ่มปิดเป็นถุงวางไข่ห้อยๆนะนะ เนี่ยตอนแรกก็จะเป็นทรงนี้ก่อนท่านผู้ชม ตอนตัวเมียยังไม่เลือกนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ พอตัวเมียเลือกก็เป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ปิดถุงครับผม ที่แรกมันจะเป็นสองโพรงอย่างนี้ก่อนนะ บางวันก็ออกมาซ่อมรังเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าตัวนั้นไม่ทิ้งนะครับผม มันมาช่วยซ่อมทุกวันนะฮะ อันนี้ก็กระจาบธรรมดานะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ เป็นกระจาบธรรมดา เหมือนกันนะครับ แต่มันมันหัวไม่เหลืองนะครับ ทำรังเหมือนกันนะครับผม ตรงโน้นน่ะเยอะกว่าทั้งบ้านผมนะครับ เต็มต้นมะพร้าวเลยแล้วก็ต้นมะขามนะครับผม ต้นมะม่วงด้วย แต่รู้สึกว่ามะม่วงที่ผมถ่ายไปจะตายนะครับ อันนี้กำลังแต่งหลอดรวงนะครับผม หลอดรวงเป็นเป็นสร้อยนะครับ เป็นถุงยาวๆลงมานะ